สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้จะพูดถึงกลุ่มดาวทั้งหกราศีนี้ครับได้แก่ดาวราศีกันนะครับชาวราศีมีน ชาวราศีมังกรนะครับราศีเมษราศีกรกฎนะครับและชาวราศีพิจิกนะครับเรามาดูคำทำนายนะครับทั้งหกกลุ่มดาวและหกกลุ่มราศีนี้ว่าดวงการงานของคุณจะเป็นอย่างไรถัดจากนี้ จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณหนักใจเกิดขึ้นไหมมาดูคำทำนายและพลังงานที่อยากสื่อสารนะครับผมจะเปิดทั้งหมดสี่ใบนะครับในหัวข้อนี้ให้ท่านนะครับเลือกคำทำนายนะครับทั้งสี่ใบลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองนะครับลำดับที่สามและลำดับที่สี่นะครับว่าคำทำนายที่คุณเลือกนี้เองจะเป็นผลอย่างไรนะครับณขณะนี้เองเนี่ยตั้งจิตตั้งใจนะครับกับเรื่องของการเลือกนะครับและการสื่อสารจากพลังงานที่จะเปิดบอกนะครับกับตัวคุณเองเนี่ยว่าเป็นผลอย่างไรบ้างสำหรับเรื่องของความสำเร็จและโอกาสที่ดีสำหรับคุณครับเรามาดูคำทำนายและพลังงานที่อยากสื่อสารนะครับในลำดับที่หนึ่งครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมจะเปิดทั้งหมดสี่ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายกันครับว่าพลังงานที่อยากจะบอกคุณเมื่อคุณเลือกใบที่หนึ่งนี้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับลำดับที่หนึ่งนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าเรื่องของการงานเองเนี่ยเป็นอะไรที่น่าหนักใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในใบที่หนึ่งนี้เองเนี่ยส่งผลต่อเจ้าชะตาเลยคือไว้ใจคนรอบตัวไม่ได้ไว้ใจคนรอบข้างไม่ได้นะครับมีความหนักอกหนักใจเกิดขึ้นนะครับมีคนสร้างปัญหาให้กับคุณเกิดขึ้นนะครับเรื่องของการงานเองเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนไปเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไปได้ยากในช่วงนี้ครับตัวคุณเองเนี่ยยังคาดหวังอะไรที่เกิดขึ้นกับเรื่องของอนาคตไม่ได้ครับเป็นเรื่องของความที่คุณเองเนี่ยมองถึงอนาคตอย่างไม่แจ่มใสมองถึงอนาคตอย่างไม่แจ่มชัดครับมีความลวนเลมีความลังเลเกิดขึ้นกับเรื่องของอนาคตนะครับยังไม่เห็นปลายทางที่ดียังไม่เห็นโอกาสที่ดีครับแปลว่าดวงการงานของคุณในช่วงถัดจากนี้เองเนี่ยผมมองว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรใหญ่ๆครับอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรใหญ่ๆนะครับไม่เป็นผลแห่งความสำเร็จครับแปลว่าการงานเองเนี่ยยังอยู่ในทิศทางของความนิ่งนะครับยังไม่ได้เป็นเรื่องของความสำเร็จหรือเห็นผลแห่งความก้าวหน้ารวมถึงไม่ควรร่วมหุ้นลงทุนอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะมีโอกาสที่จะโดนโกงหักหลังนะครับหรือโดนทำร้ายจิตใจเกิดขึ้นฉะนั้นนะครับการอยู่นิ่งๆนะครับหรือการทำงานในหน้าที่ของตนเองต่อไปถือว่าเป็นผลดีครับไม่เหมาะสำหรับการลงทุนทุกประการนะครับรวมถึงการคาดหวังที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเช่นมองหางานใหม่หรือมองหาโอกาสใหม่ๆด้านการงานยังไม่เป็นผลดีครับเรามาดูคำทำนายนะครับในแบบที่สองกันครับว่าเจ้าชะตานะครับทั้งหกกลุ่มราศีนี้เองเนี่ยหากคุณเลือกในใบที่สองนี้เองจะเป็นอย่างไรครับลำดับที่สองนะครับเห็นได้ชัดเลยว่ามันคือพลังงานของความสำเร็จครับมันคือพลังงานแห่งความสำเร็จแห่งความก้าวหน้านะครับหรือการประสบความสำเร็จในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นครับแปลว่าหากเจ้าชะตาเลือกใบที่สองนะครับทั้งหกกลุ่มราศีนี้เองเนี่ยผมบอกว่าคุณเตรียมตัวเลยครับว่าจะมีโอกาสแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นอะไรที่คุณลงทุนลงแรงนะครับหรือว่าตั้งใจทำกับมันไปเนี่ยจะได้รับการตอบรับในทิศทางที่ดีนะครับมีโอกาสความสำเร็จนะครับนะธุรกิจไปต่อได้ไกล มองหางานใหม่ก็จะได้รับงานใหม่อย่างสมหวังนะครับสมัครงานไว้นะครับเขาก็จะเรียกไปสัมภาษณ์นะครับหรือเรียกเข้าไปรับทำงานเลยทีเดียวนะครับแปลว่าอะไรที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอคอยกับเรื่องของการงานการเปลี่ยนแปลงคือภาวะความสมหวังทุกประการมันคือโอกาสแห่งความสำเร็จนะครับหรือโอกาสแห่งความก้าวหน้าหรือโอกาสแห่งภาวะการเติบโตทุกประการแปลว่าอะไรที่คุณรอคอยยืดเยื้อยาวนานตั้งท่าตั้งตานะครับหรือว่ายืดเยื้อมายาวนานแล้วยังไม่เป็นผลในทางที่ดีนะครับหรือยังรอคอยเรื่องเรื่องนั้นอยู่นะครับยังไม่สำเร็จผลสักทีนะครับครั้งนี้เองเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกำลังจะมีข่าวดีหรือโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณเกิดขึ้นถัดจากนี้ครับเรามาดูในลำดับที่สามนะครับว่าเจ้าชะตานะครับที่ทั้งหกราศีนี้เองเนี่ยเลือกในลำดับที่สามจะเป็นอย่างไรนะครับลำดับที่สามนะครับเห็นได้ชัดเลยว่ามันคือคนที่ทำงานเก่งมากๆนะครับหรือเป็นเจ้าแห่งการทำงานนะครับหรือเป็นคนที่ทำงานแล้วทำงานอย่างเป็นคนมีความรู้นะครับหรือเป็นคนที่ใฝ่กับเรื่องของการทำงานแล้วประสบความสำเร็จมากๆครับในกรณีเดียวกันเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและเรื่องของการงานที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณเองเนี่ยจะได้รับโอกาสด้านการงานครับจะมีโอกาสได้โชว์ผลงานของตนเองนะครับหรือผลงานของคุณเนี่ยจะเป็นที่ประจักษ์เกิดขึ้นนะครับมีคนเห็นถึงผลงานของคุณมีคนเห็นถึงศักยภาพความเป็นคุณมีคนเห็นในความเป็นตัวตนของคุณคือความรู้ความสามารถความถนัดในในเรื่องของการงานนะครับหรือความถนัดในด้านวิชาการนั้นๆที่คุณมีความรู้อยู่แปลว่า เจ้าชะตาเมื่อเลือกใบที่สามเองแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับครับคนจะยอมรับในความสามารถของคุณนะครับและตัวคุณเองเนี่ยก็จะภูมิใจในความสามารถที่ตัวคุณมีแปลว่าการงานของคุณเองเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือนะครับหรือคนเนี่ยมองเห็นถึงผลงานของคุณเลยทำให้การงานเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าไปต่อได้ในระยะไกลแต่มันมีข้อเสียเรื่องเดียวนะครับคือโดดเดี่ยวนะครับผมบอกเลยว่าแม้การงานของคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้าการมองเห็นนะครับหรือว่าการมีพลังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานก็ตามหรือเป็นคนทำงานเก่งก็ตามหรือได้รับการโปรโมทกับเรื่องของการงานก็ตามแต่คุณจะต้องยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับหรือว่าใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเกิดขึ้นแปลว่า lucky เรื่องงานแต่จะไม่ lucky เรื่องของความรักอันนี้คือปัญหาของเจ้าชะตาทั้งหกราศีที่เลือกใบที่สามครับเรามาดูคำทำนายนะครับในลำดับที่สี่กันครับว่าเมื่อเจ้าชะตานะครับเลือกคำทำนายนะครับในลำดับที่สี่แล้วจะเป็นผลอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูคำทำนายที่อยากจะบอกครับลำดับที่สี่นะครับเห็นได้ชัดเลยว่ามันคือเรื่องของความผิดหวังครับผมต้องพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าเจ้าชะตาถ้าเลือกใบที่สี่แล้วบอกเลยว่ามันคือความผิดหวังความขัดใจนะครับความขัดแย้งการไม่เป็นอย่างที่ใจหวังไว้การผิดหวังกับเรื่องเรื่องนั้นการรอคอยแล้วไม่เป็นผลดีนะครับการผิดหวังกับสิ่งที่ตั้งใจแปลว่าเรื่องงานนะครับมีโอกาสจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้นะครับหรือมีปัญหากับคนที่อาวุโสกว่านะครับหรือคนที่ทำให้เราเนี่ยหงุดหงิดทางใจม มากๆเลยคือ คนที่บังคับเรานะครับ เช่น ผู้บังคับบัญชานะครับ ผู้มีอิทธิพลเหนือกว่าเรานะครับ หรือผู้คนที่พยายามควบคุมเราเกิดขึ้นนะครับ เราทำอะไรก็ผิดไปหมด ไม่เข้าตาไปซะหมดนะครับทำให้เราหงุดหงิดทางใจ เราไม่โอเคในใจทำให้เราเจ็บปวดทางใจนะครับ เขาพูดแทงใจดำเรานะครับ หรือทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่อยากทำงาน ไม่อยากร่วมงานกับคนแบบนี้แล้ว แบบนั้นนะครับ แปลว่าดวงการงาน ถัดจากนี้ของเจ้าชะตานะครับที่เลือกใบที่สี่เองแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันคือความผิดหวัง ความขัดใจ ความขัดแย้ง มีปัญหากับคนรอบตัว มีปัญหากับคนรอบข้าง การงานไม่เข้าที่เข้าทางไม่เข้าตาไปซะหมดนะครับ มันคือความเหนื่อยทางใจ มันคือความล้าทางรู้ความรู้สึกทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูคำทำนายนะครับทั้งสี่ใบกันครับว่าเจ้าชะตาทั้งหกกลุ่มราศีนี้เองเนี่ยหากเลือกคำทำนายนะครับลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามและลำดับที่สี่แล้วเนี่ยคำทำนายจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ผมบอกเลยว่าในคำทำนายลำดับที่สองเนี่ยถือว่ามาแรงจริงๆนะครับกับเรื่องของความสำเร็จนะครับและความก้าวหน้าถือว่าโดดเด่นมากๆเมื่อเจ้าชะตานะครับเลือกคำทำนายในลำดับที่สองครับถือว่าเป็นผลดีสำหรับดวงชะตาและชีวิตในช่วงนี้เรื่องของการงานครับ